พี่น้องกะมาพ้อกันนะครับ หลังจากเมื่อวานเขาถ่ายให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับเด้อตอนนะครับกำลังบ่ทันได้ขึ้นโค้งนะครับ มื้อนี้ก็ขึ้นโค้ง เรียบร้อยนะครับ หลังคาได้เจ้าสั่งง่ายป่ะนี่ โทรไปสั่งเอาสีดำก็ได้ดอกมันค่อยเข้า มันค่อยเข้ากับผิวมันนะ ชายคามันเดี๋ยวบัดนี้
บ่สีดำก็เอาเปลือกมังคุด
เออกับวันใดสีใดงามนะสีดำก็งามเปลือกมังคุดก็งาม เพราะว่าเขาสิขัดผิวอันออกดำๆนะผิวมันดำ นะพี่น้องก็นะครับเฮ็ดสามห้องตาหักดีๆครับพี่น้อง นะครับแล้วก็สิ ไปหาซื้อโซลาร์เซลล์มาเตรียมไว้ถ้าติดนะครับแล้วก็ เสาเสาโซลาร์เซลล์จากเสาหนึ่งอยู่ตรงหม่องผมยืนเนี่ยนะครับจากเสาหนึ่ง เพื่อให้มันแจ้งนะครับ ก็สิลงทุนซื้อโซลาร์เซลล์ นะครับอีกหลายบาทอยู่นะครับที่เอาไป ติด เสานี่ไอ้สระนี่สี่หลอดเลยนะครับหนึ่งสองสามสี่ข้างละข้างละหลอดเอ้ยข้างละหลอดฝั่งละหลอดนะครับ แล้วก็กลางนี้นะครับพี่น้อง แล้วก็สิมีระเบียง ระเบียงอยู่ข้างหน้านะครับเด้อ ระเบียงแล้วก็สิมีระเบียงแบบบ่แอมน้ำเฮ็ดเป็นสองชั้นตรงหน้านะครับพี่น้องคอยติดตามเบิ่ง นะครับก็บ่อาจจะบ่หลายบาทเพราะว่าเหล็กเหล็กบ่แพงนะครับผม ช่วงนี้เหล็กลงนะครับผู้ใดฟ้าวสิเฮ็ดหยังก็ต้องฟ้าวเฮ็ดช่วงนี้นะครับเหล็กบ่บ่แพงนะครับแต่ต้องไปสั่งในบริษัทโรงงานใหญ่ๆเลยนะครับเด้อ ถ้าสั่งนำหมู่บ้านเฮามันอาจสิได้ถูก ถ้าเหล็กขาดบอกได้สิได้เอาให้เขาได้ไงสิได้สั่งมาจากโรงงานเลยเด้ นี่แม่ง ถ้าเหล็กเขาขาดนะ ต้องสั่งล่วงหน้าเด้เพราะว่าเขามากับเหล็ก เหล็กอันอูเลยเด้ เพราะมันนี่ถือกันหลายเลยล่ะ เหล็กกะว่าในกะว่าหยังเขานี่แหละ ถ้ามันขาด ต้องต้องบอกล่วงหน้าเด้ ต้องต้องอ่านฮะ
ประตูก็มันเฮ็ดอัน
เออจะต้องอ่าน เขาถ้าเขาซื้อน้ำตลาดมันบ่ไหวดอก แต่ว่าดีอยู่ปีนี้มันเหล็กถือกช่วงนี้ นะครับอันนี้ก็สิเทคานฉีดน้ำอิ่มตัวแล้วแม่นบ่ เช็ด
รอบสอง
อืม เอาประตูยังนี่ ประตูไม้ไผ่ดิ <laughs> ตีละแหนงเอาไหมเช็ด
บานเลื่อนบานเลื่อน ทีละแนงเด้อ
เออ เฮ้ยจะเอาผ่าเต้นดีป่ะเฮ้ยเอาแบบรูดเอานะ เอารูดแล้วก็มัดเอานะก่อเอานะ
นั่นเด้เอาแบบนั้นก็ได้
เออคือบ่เขาทาป่ะ โอ้ย
เราถามไอ้ปีได้เอาบ่
อืม <laughs> ยังว่าอยู่นี่ เดี๋ยวเสร็จห้องน้ำจะพาทำโซลาร์เซลล์ต่อเลย เดี๋ยวจะทำโครงโซลาร์เซลล์นิดนึง โอ้ยไม่ต้องทำโครงหรอก เช่นโซลาร์เซลล์เราวางบนหลังคาเลย นี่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 
กลางเต็มนี่
ใช่วางแล้วก็ยึดหลังคาเลยโอ้ยสมองหัวตะคิดออกพี่น้องนี่ <laughs> แล้วก็ย้อนทอไปรวดไปที่เหนียว โซลาร์เซลล์เขาวางถึงหลังคาเลย สบายเลยพี่น้องโซลาร์เซลล์สูบน้ำนะครับนี่เด้อเดี๋ยววางบนหลังคานะครับสามที่แผง นะครับ เดี๋ยวให้ช่างใหญ่เขามาทำให้ มันที่เป็นเหล็กจังซี่แหละเช็ด เหล็กแบบนี้แหละวางวางวางก่อนดิเรามีตัวตัวยิงยิงหลอกหลังคาอย่างดีเลย มันติดหลอกแค่สองตัวเส้นหนึ่งเอาเหล็กนี่แหละ ไอ้ยังก็ สองขึ้นนิ้วครึ่งวะสองขึ้นนิ้วนะครับพี่น้อง เดี๋ยววางบนหลังคาเลยโซลาร์เซลล์
แผงแผงไม่ต้องไปใส่เลยวางในหันเลย
มันแมนเขาก็ยิงตัวนี้ฝาก ฝากหลังคาแล้วก็แผงวางถึงนี่
เออเขายิงล้อมสูงเดี๋ยว
เออละ เอาขันน็อตเอาอันนี้ขันน็อตเอาเหล็กมันที่มีใส่สองตัว ที่ผมเคยไปเดินนะแล้วก็ขันน็อตยิงยิงขันน็อตเอา แล้วก็วางโซลาร์เซลล์ข้างบนเลย สูบน้ำพี่น้องโซลาร์เซลล์สูบน้ำนะครับ สบายเลยบัดนี้ ไม่ต้องวางที่ไหนเลยวางหลังคาเลยนะครับ
บ่ต้องเฮ็ดห้านยาก
บ่สายไฟก็ขึ้นนี่ บัดที่นี่ทอกันแลนลงไปใส่กับไปเลยบัดที่นี่อยากเดินไปใส่พี่น้อง เพราะเป็นจุดศูนย์กลางนะครับ เดี๋ยวพี่น้องเห็นนะครับผมเดี๋ยวห้องน้ำแล้วก่อน โซลาร์เซลล์จะไปหาของดึกถือหรอกพี่น้องหาของมือสอง <laughs> นะครับเริ่มได้สามสามมือนะครับ เดี๋ยวกะ ส่วนหมองนี้มันสิตันมันเนาะพี่น้องผมก็สิวางทอหน้าห้าหน้าหกนะครับ ซื้อทอหน้าหกมาจากเส้นหนึ่งก็พอนะครับขุดน้ำลงบ่อนี่เลยพี่น้องนะครับ
อู้เดี๋ยวทางหน่อยบุตร
เอาน้ำใส่หลายหรือไม่เนี่ยแม่ง น้ำใส่หลายเลยเนาะ ยิงฝากขึ้นบ่ฝากเสา
จากนี้ก็หมดแล้ว
กอดกอดยุ่นบ่ อืม ห้องจักเมตรนี่ เมตรแปดบ่
สองเมตร สองเมตรเมตรแปดสิบ
อันฟังไปนี่เมตรแปดสิบเป็นบ่
แม่น
ยาวมาสองเมตร
สองเมตร
กำลังนั่งขี่มองมองขี่เขานั่งมุมใดไปที่นี่
อันนี้นี่อันนี้นี่ประตูของหันประตูของพุ่น
เออ เออจะว่าเอามองขี่อันตรงข้างกับประตูเด้อกาลืมหลอกอาสวาอย่างไร <laughs> มองถังอาบน้ำอยู่นี่เห็นบ่พี่นี่อยู่ข้างซินี่
ทางนี้
คือว่าไงพี่น้อง ทั้งทำธุระส่วนตัวกับอาบน้ำอยู่น้ำกันเลยนะครับ นะเพื่อพี่น้องเฮาอยาก คือเวลาแขกไปไทยมานะครับ บ่แม่นจะนั่นดอกชาวบ้านเขาเจ้านะครับ มาเล่นมาหยังจังซี่ครับเพราะได้เข้าเพราะส่วนมาก ผมบ่ทันมีห้องน้ำนะครับมันอยู่ในบ้านนะครับทางเที่ยเขาเจ้าก็เกรงใจบ่กล้าขอเข้าก็เรียนเข้าแต่ป่ามันนะครับป่ากับป่าหยังก็พุ่นละป่าไม้พุ่นละ มีไว้ก็ดีนะครับห้องน้ำ เฮ็ดสามห้องนะครับ เพื่อเฮาจัดงานจัดหยังแน่นะครับพี่น้อง
พี่น้องมาย่ามไม่หลายจะสร้างอีกเด้อ
อืมโอ้ถ้าคนมาหลายบ่ต้องห่วงดอก เดี๋ยวหลายๆอย่างก็เกิดขึ้นนะครับ บ่แน่อาจสิเป็นร้านอาหาร ตามสั่งบ่ยายแหม่ง <laughs> นะครับ
ต่างๆนี่ตกเบ็ด
ว่าแต่มีคนมาหลายผมสั่งให้ได้นะครับ
นี่ตกเบ็ดพร้อมอยากกินย่างอย่างตกไปพร้อมเลย
แม่น
ย่างที่กิน
เดี๋ยวปลาก็บ่เกินอีกจัก อีกจักน้อยนะครับก็สิได้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ได้มุงหลังคาก่อนพี่น้องผมเดี๋ยวปลามาแล้วนะครับ เพราะต้องไปสูบน้ำบาดาลใส่นะครับ ใส่บ่อนี่แหละกำจัดต้นทูบก่อน เดี๋ยวพาวัยรุ่นมาจากมือหนึ่ง กำจัดต้นทูบนะครับ เทคานเสร็จแล้วก็ขุดดินแล้วถังแซกนี่เนาะถังแซกพันกว่าบาท
พันลิตร
อืมพันมันจะบาทพันกว่าบาทหรือว่าถังแซก ลมรื่นครับช่วงนี้ก็เฮ็ดดีไหมพี่น้องฝนบ่มานะครับปีนี้แล้งคักเติบนึงอยู่ นะครับบักม่วงก็แทบสิบ่ออกดอกเลย ปกติมันได้กินหน่วยแล้วเด้ผมว่า ห้องทำนี่แหละพอดี เดี๋ยวสิมีโซลาร์เซลล์นะครับมาติด นะครับแต่ละห้องเลยนะครับผม โซลาร์เซลล์ม้วน นี่แหละคือสวนนี้บ่มีไฟฟ้าเด้อครับบอกไปก่อน
แต่ว่าสว่างในมือขึ้น
แม่นแต่ต้องมาเบิ่งยามคืนนะครับเกียบสว่างเกียบเกียบเบิดสวนแต่ว่าก็เดี๋ยว ช่วงต้นต้นเดือนหน้าผมสิไปเอาโซลาร์เซลล์อยู่ช่องจอมนะครับมันยังถูก มาติดจากสิบ ยี่สิบหลอดนะครับทั่วสวนเลยแหละ เตรียมไว้นะครับ อันอันเนี้ยฉาบคืออันยังคือแม่งอันฉาบฉาบขัดผิวไหมเพราะเอิ้นปูนยังก็ ขัดผิวมันสิเป็นสีที่หลายเวลาขัดแล้วมันสิสีงามคือยังอยู่ปั๊มน้ำมันไหมเออ
งามคือปั๊มน้ำมัน
อืม
นี่เฮ็ดกินเลย กราบอยู่นี่นะเฮ็ด คือ
สบายเลยพี่น้อง น้ำก็บ่อึดนะครับอึดแต่ไฟนะครับผม <laughs>
ช่วยลดโลกร้อนต้องใช้โซลาร์เซลล์
คือบ่เฮ็ดนั่นน่ะ รถไถเอาไว้หยังเช็ด นั่นนะ
เดี๋ยวรอกลับไปอันนี้มัน
อู้อะไรไม่บอกก็ไม่รู้เลยนะเนี่ย ดันแบบบักเมื่อมแล้วกันว่าไทยโกยไส้โกยไส้ด้วย
รถยังให้ใช้อยู่
อุ้ย ไม่ใช่หรอกมันก็ไม่ตกหรอก อะไรวะ เอาเอาถอยเลย เดินเหนื่อยเฉยๆ ถอยตูดเสียบแล้วก็เรียบร้อยรถไถมันใส่นี่ก็ดึงเอาดึงเอาเนอะ ไม่บอกก็ไม่รู้เลยนะเนี่ย นะครับบรรยากาศ ติดตามเบิ่งเรื่อยๆนะครับตั้งแต่เริ่มต้นนะครับพี่น้องจะได้ไล่วิดีโอเบิ่งให้มัน ถึกนะครับว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับเด้อ ส่วนนั่นสุขภัณฑ์บ่ต้องไปซื้อโกบอนบ่โกบอนมันจังถูกแล้วก็ที่ดีกว่าหมู่อยู่ดอกผมว่านะครับโกบอนนะพี่น้องเด้อก็สิมีกระจกอ่างล้างน้ำอ่างล้างหน้านะครับกระจกอ่างล้างหน้าแล้วก็โถแล้วก็อันนั้นก็สิเป็นถังสีเอานะครับบ่ได้ก่อหยังดอกเอาเป็นถังสีเอาถังพลาสติกเฮาล่ะพี่น้องเออนั่นน่ะโอ้ยดันเลยนั่นละ <laughs> เงืดไหลวะง่ายดีมีเครื่องมือบ่ใส่เนาะไปหิวซิวนี่สิแหล้วเทข้าวเดียวพี่น้องเทคานบ่โดนดอกเนาะ
โดนกันอยู่แต่พุทธนี่เลย
เออขุดอีกหลังคาบ่ทันได้มุงติย่านซนติเดี๋ยวนี้
เรื่องยังยืนก่อนน่ะ
ตัวยืนกอกับยืนฉาบอ่ะโอ้เออแล้วแต่แล้วแต่มักพวกไหนจังไหนสบายบ่อุ้ยไม่บอกก็ไม่รู้เนาะ <laughs>
จริง
สบายเด้อพี่น้องโอ้เอาประเทศนี้อันไหนมันสบายกว่ากันเช่นแบบนี้สบายกว่าไหมเหรอเอออันนี้ได้ไหมให้ได้บอกอยู่เว้ยนะครับสบายกว่าเก่าเลยว่าทีนี้นะครับคอยเบิ่งนะครับเด้อติดตามไปเรื่อยๆโดยไทยพยายามอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับเอาพี่น้องเนาะจังไปพ้อกันคลิปหน้านะครับ